สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ขอนำเสนอคดีฆาตกรรมในร้านกาแฟครับซึ่งคดีนี้นะครับผมจะเกิดขึ้นใน episode ที่ 33 นะครับผมเป็น episode การเปิดตัวตัวละครตัวหนึ่งครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆของรันนะครับผมโดยที่โคนันถามว่าสำคัญกว่าพี่ชินิจิอีกแล้วครับรันก็บอกว่าโอ้ยอย่างเจ้าหมอนั่นนะเทียบไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัวละครสำคัญจริงๆนะครับผมนั่นก็คือคิซากิเอรินั่นเองครับโดยที่ว่าการมาโดยไม่เปิดเผยมาก่อนว่าเขาเป็นใครอย่างนี้เนาะมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เนื้อเรื่องมีความสนุกนะถ้ามองจากมุมของการแบบดูตั้งแต่สมัยยุคแรกที่จำนวนตอนโคนันมันไม่ได้เยอะเป็นพันตอนแบบนี้นะครับการเปิดตัวตัวละครสักตัวนึงอย่างเงี้ยมันก็จะดูมีความหมายมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาไล่เรียงกันไปเนาะว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็มีคดีฆาตกรรมอะไรแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยเขาพยายามสับขาหลอกให้เราเห็นว่าคุณคิซากิเอริเนี่ยเป็นคนร้ายในคดีนี้ได้หรือเปล่าซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเรามาดูกันนะครับว่า episode 33 คดีฆาตกรรมในร้านกาแฟเรื่องราวจะเป็นเช่นไรก่อนอื่นเลยนะครับก็มีการเปิดเผยว่าลุงโมริก็ใช้ชีวิตชิลๆนะครับชิลมากแบบว่านอนหลับปุ้ยเลยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้รันเองก็จะขอตัวนะครับว่าไปข้างนอกหน่อยนึงซึ่งไอการไปข้างนอกนี้นะครับผมโมริเขาก็ไม่ทันได้ห้ามไม่ทันได้ถามอะไรอยู่แล้วรันเองก็คงจะขี้เกียจตอบด้วยนะครับเท่าที่สังเกตนะแล้วทีนี้โคนันนะครับผมก็มาถามเลยว่าพี่รันเนี่ยมีนัดอะไรหรือเปล่ารันก็เลยบอกไปว่าอ๋อพอดีพี่มีนัดเดทนะจ๊ะแล้วก็เป็นการนัดเดทกับชินิจิซะด้วยแล้วถ้าเกิดว่าพ่อเขารู้ว่าพี่จะไปเดทกับชินิจินะเดี๋ยวพ่อพี่เขาจะไม่พอใจอ่ะก็ตามนั้นนะครับโคนันรับทราบว่าอ๋อพี่รันจะไปเดทกับพี่ชินิจินี่เองนึกว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรแล้วรันก็เดินจากไปนะครับผมไปยังสถานที่นัดเดทของคุณเธอนั่นแหละครับแล้วโคนันก็มองรันด้วยสายตาอันอบอุ่นนะครับบอกว่าโอ้โหรันนี่นะเขาอะดีใจขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยได้ไปเดทกับเรานะแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ <laughs> ซึ่งอารมณ์นี้ก็หักได้แบบจังหวะซิทคอมสุดๆนะครับคือโคนันเขาคือชินิจินะครับผมแล้วทีนี้รันบอกว่าจะไปเดทกับชินิจิชัวร์ว่าอันเนี้ยคือการโกหกนะครับผมพอโกหกอย่างนี้เสร็จแล้วโคนันเองก็พยายามที่จะแบบว่ากลบความรู้สึกนะครับว่ารันเขาจะไปเดทกับใครเขาจะโกหกอะไรมันก็เรื่องของเขาสิซึ่ง การเป็นชินิจินะครับเราก็จะสังเกตได้อยู่นะครับว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยแล้วมีประเด็นอะไรประมาณเนี้ยของรันเข้ามาปุ๊บการใช้อารมณ์ของชินิจิจะเหนือกว่าการใช้เหตุผลทันทีนะครับคือแบบว่าเอ้ยก็ไม่กะว่าไม่สนใจอ่ะรันเขาจะไปเดทกับใครก็เรื่องของเขาสิรู้ตัวอีกทีหนึ่งนะครับผมโคนันก็มาอยู่ร้านกับรันซะแล้วนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมาถึงปุ๊บนะครับผมโคนันก็จะแบบว่าเนียนๆเลยนะครับผมเป็นการแบบว่ารีดเค้นว่ารันจะแบบเปิดเผยเฉลยอะไรไหมเพราะว่าผมอ่ะอยากเจอพี่ชินิจิเหมือนกันครับเพราะในใจโคนันก็รู้อยู่แล้วไงว่าไม่ใช่ชินิจิแน่ๆใช่ไหมแล้วทีนี้รันก็เลยยอมนะครับผมสารภาพมาเลยว่า ที่จริงแล้วพี่ไม่ได้นัดเจอกับชินิจิหรอกแต่ว่าเป็นการนัดเจออีกคนนึงโคนันก็ถามว่าเอ้าแล้วใครเหรอครับทำไมดูแบบว่าต้องโกหกขนาดนี้แล้วรันก็บอกว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆของพี่ยังไงล่ะโคนันก็เลยถามไปว่าสำคัญกว่าพี่ชินิจิอีกเหรอครับรันก็บอกไปเลยนะครับว่าโอ้ยอย่างตอนนั้นนะโอ้ยเทียบกับคนคนนี้ไม่ได้หรอกนะก็บอกอย่างนี้ไปนะครับซึ่งอันเนี้ยโคนันเขาก็ไม่คิดเป็นอื่นไกลไงเขาก็คิดว่าหรือว่าจะเป็นผู้ชายคนใดคนหนึ่งที่รันแบบแอบคบอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ยิ่งชัดเจนเลยว่าโคนันจะกลับไปมือเปล่าไม่ได้เด็ดขาดแล้วทีนี้ก็จะมีช็อตที่ว่ารันเนี่ยเขาพยายามที่จะไล่โคนันกลับไปนะครับไล่ทางอ้อมนะโดยการที่ว่าเอ้ยอยากกินเค้กใช่ไหมเดี๋ยวพี่ซื้อเค้กนะแล้วก็โคนันคุงกลับบ้านไปเลยรันเขาก็ไปซื้อเค้กที่อยู่อีกร้านหนึ่งนะครับแสดงว่าร้านกาแฟร้านนี้แม่งไม่มีเค้กขายไงวะอ่ะแล้วทีนี้นะครับโคนันก็เลยบอกว่าจังหวะที่รันไปนี่แหละมันก็จะมีคนที่รันนัดเข้ามาในร้านนี้เป็นแน่แท้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวโคนันจะใช้การสังเกตของเขาทักษะนักสืบนี้ในการสืบดูให้ได้เลยนะรันว่าเธอน่ะนัดใครมากันแน่แล้วทีนี้แหมก็เป็นการล็อกคิวนะครับผมมีการปล่อยคิวมานักแสดงทีละคนกำลังจะเข้ามาในร้านนี้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ที่ให้โคนันเขาได้สันนิษฐานอะไรต่างๆครับมาคนแรกเลยครับผมคุณฮิเมโนะยาโยอิครับคุณฮิเมโนะยาโยอินะครับก็เป็นผู้หญิงทำงานฟรีแลนซ์คนหนึ่งนะครับก็เข้ามาในร้านพอเข้ามาในร้านเสร็จแล้วดูเหมือนจะมีนัดใครหรือเปล่าเอ๊ะแต่ว่ารันจะนัดกับผู้หญิงแบบนี้มาทำไมหมายความว่าเป็นผู้หญิงไงแล้วโคนันเนี่ยใจของเขาปักไว้ก่อนว่าเขาอาจจะนัดกับคนสำคัญกับคนที่ชอบอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่คุณฮิเมโนะนะคุณฮิเมโนะก็มีท่าทีเกรี้ยวกราดซะด้วยนะครับผมเข้ามาในร้านปุ๊บเนี่ยพนักงานก็พยายามมาไถ่ถามอะไรเงี้ยนะครับแล้วทีนี้คุณผู้หญิงก็บอกไปเลยว่าเอากาแฟมาแก้วนึงก็แล้วกันอย่าจบข่าวนะครับโคนันก็คิดในใจว่าคงไม่ใช่คนนี้หรอกนะอ่ะผ่านไป1คนครับผมนักแสดงคนที่2เข้าร้านมาได้ชื่อว่าคุณสุเมรางิยูอิจิครับซึ่งคุณสุเมรางิยูอิจินะครับผมเขาก็เข้ามาในร้านแล้วก็แจ้งพนักงานว่าอยากได้ที่แบบว่าเงียบๆเขียนวิทยานิพนธ์หน่อยตรงนี้โคนันก็คงต้องตัดไอ้ผู้ชายคนนี้ออกไปซะแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติถ้าไอ้คนนี้มันนัดกับสาวจริงๆมันจะเอาวิทยานิพนธ์มาเขียนในร้านกาแฟแบบนี้แหละครับก็ไม่น่าใช่เนาะคนนี้ก็น่าจะนอกประเด็นแล้วทีนี้ก็จะมีคนต่อมาครับผมคนที่3คือคุณคิซากิเอริครับเข้ามาในร้านเสร็จปุ๊บก็บอกว่ามีนัดนะครับแล้วโคนันก็คิดในใจว่าหรือรันจะนัดคนคนนี้แต่ว่าคนนี้เป็นสาวใหญ่ที่แบบไม่น่าจะใช่คนที่รันนัดเข้ามาในที่แบบนี้หรือเปล่านะโอ้ยแต่ว่าสวยมาก <laughs> อันนี้โคนันก็แบบปลาบปลื้มและทีนี้พอคุณคิซากิเอริมานั่งโต๊ะเสร็จปั๊บก็บอกไปแล้วว่ามีนัดกับคนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ได้เจอกันก่อนแล้วค่อยสั่งอาหารก็ว่ากันไปนะครับแล้วทีนี้คุณคิซากิเอริก็หยิบเอกสารขึ้นมาซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เนื้อเรื่องก็บอกมาให้เราให้โคนันเนี่ยพูดผ่านมาให้คนดูได้รู้ว่าเอกสารนั้นเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพวกคดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นทนายนะโคนันที่แบบว่าแอบจับจ้องนะครับผมก็ได้รับสายตากลับมาพร้อมกับตกใจว่าเอ้ยเดี๋ยวโดนดุแน่เลยเฮ้ยแล้วทำไมมองแค่นี้ต้องโดนดุด้วยวะอันนี้เหมือนเป็นจิตใต้สำนึกอะไรบางอย่างของโคนันเขานะครับ3คนผ่านไปนะครับผมต่อมาเป็นคนที่4ครับคนที่4ชื่อคุณโทโนยามะจูโซครับผมคุณโทโนยามะจูโซนะครับผมอย่างที่1เลยคือเขาเป็นโค้ชให้กับชมรมรักบี้ของมหาวิทยาลัยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจอันเนี้ยท่านผู้ชมไม่ต้องรู้ก็ได้แต่รู้ไว้มันก็น่าสนุกกว่าไงจูโซเนี่ยเป็นชื่อของเขาเนาะโทโนยามะเป็นนามสกุล จูโซนะครับผมชื่อเดียวกับสารวัตรเมงูเระเป๊ะเลยครับผมสารวัตรเมงูเระชื่อเต็มชื่อเมงูเระจูโซนะครับซึ่งตอนนี้ตัดมานะครับผมก็คือคุณโทโนยามะเนี่ยเข้ามาที่ร้านเสร็จปุ๊บเข้าไปหา master ของร้านเลยนะ master ตรงเคาน์เตอร์บาร์ก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นผู้ที่ชงเครื่องดื่มให้กับลูกค้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยโคนันก็เห็นทันทีว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนคนนี้เขาเดินเข้ามาในร้านเสร็จปุ๊บตรงไปหา master ทันทีถ้าเกิดว่ามีนัดอย่างเงี้ยคงไม่เดินตรงอะไรพวกนี้น่าจะมีท่าทีแบบว่ามองหาคนที่นัดมาแล้วก็ยิ่งสงสัยไปเลยว่ารันจามานัดกับคนที่แบบว่าชอบเล่นรักบี้แบบนี้ร่างบึกแบบนี้เชียวหรือนะครับผมซึ่งคุณโทโนยามะนะครับเข้ามาในร้านก็เข้าไปหา master ทักทายกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเล่นรักบี้นะเล่นรักบี้เสร็จปุ๊บก็มีจังหวะนิ้วซ้นด้วยเนี่ยก็เลยใส่แหวนแต่งงานไม่ได้นะครับอ่ะก็เป็น small talk ตัวนี้ทิ้งไว้และคนต่อมาคนที่ 5 ที่เข้ามาในร้านนี้นะมีชื่อว่าคุณวาคาโอจิชิโร่ครับวาคาโอจิชิโร่นะครับก็เป็นคนที่อายุ 20 ต้นๆนะครับแล้วทีนี้เข้ามาในร้านโอ้โหหน้าตาหล่อเชียวนะครับโคนันก็คิดในใจว่าหรือว่าจะเป็นไอ้หมอนี่นะที่รันเขานัดเดทนะอ่ะและทีนี้นะครับก็มีการมานั่งที่โต๊ะนะครับผมตามปกติสไตล์ลูกค้าแหละแล้วก็บอกว่ามีนัดกับเด็กผู้หญิงด้วยซึ่งไอการมีนัดกับเด็กผู้หญิงตรงนี้น่าสนใจนะครับก็คือน่าจะเป็นรันนั่นแหละนะแล้วทีนี้คนนั้นก็พยายามแอบดูแล้วก็ได้รู้ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันนัดกับเด็กผู้หญิงที่เคยเจอกันในสถานีโทรทัศน์ก่อนหน้านี้ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้นะครับผมก็เผยท่าแท้ตรงนี้เลยผู้หญิงที่นัดเนี่ยยังไม่มาไงนะครับเพราะฉะนั้นก็คุยกับเพื่อนไปว่าผู้หญิงเนี่ยนะถ้าเราคุยกับเขาได้เขาเสร็จเราปุ๊บเนี่ยนะยังไงก็หนีไปไหนไม่รอด <laughs> ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นประโยคที่ถ้าโคนันเขารู้ว่าไอ้คนที่คุยเนี่ยเป็นรันจริงๆมันน่าโมโหยิ่งนักใช่ไหมคือตอนนี้ก็คิดไปในใจแล้วไงด้วยเบาะแสที่ว่าเอ้ยที่สถานีโทรทัศน์ก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะเป็นรันก็ได้นะครับแล้วก็เด็กผู้หญิงที่นัดมาอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะพ้นรันตรงนี้ก็เป็นความคับแค้นในใจของโคนันนะครับที่ความจริงยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ขอแค้นไว้ก่อนเพราะว่าน่าจะใช่โดยในระหว่างนี้นะครับก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาในร้านนะครับแล้วก็ขอติดต่อลูกค้าคุณเอโดงาวะหน่อยค่ะซึ่งก็เป็นโคนันเนาะโคนันก็ไปรับสายปรากฏว่ารันที่เขาไปซื้อเค้กร้านนั้นนะครับเครื่องคิดเงินมันเสียนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เงินทอนนะเดี๋ยวขอรบกวนโคนันคุงรอแป๊บนึงซึ่งรันในระหว่างรอตรงนี้เขาก็ถามโคนันเผื่อไว้นะครับว่ามีใครเข้ามาในร้านแล้วแบบมีท่าทีแบบมองหาพี่หรือเปล่าซึ่งโคนันก็บอกไปนะครับว่าใช่ครับเป็นคนที่ผมยาวๆครับพี่รันซึ่งรันก็บอกว่าเออใช่คนนั้นแหละแต่ว่าปกติแล้วพี่ว่าเขาไว้ผมยาวเลยแต่ว่าปกติเขาจะมัดผมด้วยนะซึ่งตัวนี้คุณวาคาโอจิที่โคนันเขาคิดว่าใช่เนี่ยก็คือมัดผมอยู่พอดีนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่บอกว่ารันเนี่ยควรจะมาได้แล้วเพราะว่าคนที่นัดมาแล้วซึ่งตัวนี้ยังอยู่ในจุดที่ว่าเข้าใจผิดกันอยู่นะครับระหว่างที่มีการสังเกตการตรงนี้ของโคนันแล้วรันยังไม่กลับมาเนี่ยนะครับก็จะมีพวกลูกค้าเอาว่า5คนเมื่อกี้เขาก็มีการสลับเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำมาแล้วทีนี้ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือคุณฮิเมโนะยาโยอิที่บอกเมื่อกี้นะครับคนแรกสุดที่เข้ามาเนาะเขาเนี่ยไปถาม master นะครับว่าเนี่ยเขาจะไปห้องน้ำหน่อยห้องน้ำอยู่ไหนแล้วทีนี้ขณะที่ก็เดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเสียงจาก master บอกคุณลูกค้าว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงก็ตอบกลับมาเลยว่าเออฉันรู้แล้วนะเดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนแต่ว่ารู้ได้ไงว่าเป็นห้องน้ำรวมเนาะตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่พอโคนันได้ยินก็สงสัยเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยก็จะมีการเข้าห้องน้ำสลับกันไปสลับกันมาสลับกันมาสลับกันไปจนถึงจุดที่วาคาโอจิเขาเข้าไปในห้องน้ำแล้วนะครับโคนันก็คิดในใจเลยว่า ถ้าเกิดว่าแกออกมาจากห้องน้ำแล้วก็แกโดนดีแน่ซึ่งตัวนี้พอวาคาโอจิเขาเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บนะครับผมก็มีเสียงกรีดออกมาซึ่งเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากห้องน้ำตรงนั้นนะครับผมพอโคนันเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าในห้องน้ำนั้นนะครับมันมีรอยเลือดโผล่ออกมาซึ่งตัวนี้โคนันก็เลยวิ่งเข้าไปดูหน่อยซึ่งตัวนี้ก็จะมีจุดสังเกตเล็กๆให้นะครับสำหรับใครที่ไปดูในอนิเมะนะก็คือว่าไอ้รองเท้าเสริมพลังเตะของโคนันนะครับมันไม่ได้เสริมการเตะอย่างเดียวนะครับผมมันสามารถที่จะเสริมกล้ามเนื้อขาให้สามารถกระโดดสูงได้ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้โคนันก็เลยกระโดดพุ่งขึ้นไปแล้วก็เห็นว่าคุณฮิเมโนะยาโยอิคนนั้นโดนมีดเสียบแทงตุยอยู่ในห้องน้ำครับซึ่งตัวนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าตอนแรกนึกว่าเฮ้ยห้องน้ำล็อกแล้วก็เปิดไม่ได้อย่างเดียวแต่ว่าเป็นเพราะว่าศพของคุณฮิเมโนะเนี่ยเขามีการดันห้องน้ำไว้ตัวนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นห้องปิดตายหลายชั้นนะครับที่ทำให้ไม่สามารถเปิดประตูได้แล้วทีนี้พอมีคนตายนะครับก็ต้องมีการแจ้งตำรวจมานะครับพอแจ้งตำรวจเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็มาแล้วรันเองก็พยายามจะกลับเข้ามาในร้านกาแฟด้วยแต่ว่ากลับมาไม่ได้ครับผมติดคดีนะตอนนี้ผู้คนที่แบบมุงอยู่ตรงบริเวณนอกร้านนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้มีคดีเกิดขึ้นข้างในนะครับรันก็จะมีการพูดว่าอุ๊ยแล้วคนคนนั้นเขาไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าเนี่ยโดยพอตำรวจมานะครับผมก็มาสืบแล้วก็โอเคค่อยๆทบทวนกันว่าผู้ตายเนี่ยนะล้มขวางประตูแล้วทีนี้ประตูมันเปิดไม่ออกแล้วจากการที่เช็คศพแล้วน่าจะเป็นการโดนรัดคอก่อนและหลังจากนั้นก็น่าจะโดนแทงตายนั่นเองครับโดยที่ว่าอันนี้คาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นการปล้นชิงทรัพย์นะอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยมีโจรเข้ามาในร้านกาแฟนี้ต้องใช้คำว่าเข้ามาในห้องน้ำเนาะเข้ามาในห้องน้ำนี้แล้วก็อาจจะดักรอใครสักคนนึงอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้คุณฮิเมโนะยาโยอิเนี่ยน่าจะเป็นคนดวงซวยพอดีที่เข้ามาเจอโจรโจรมาถูกเห็นหน้าปุ๊บก็อาจจะมีการแทงกันตายหน้าตรงนี้แล้วก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วอย่างนี้นะครับก็จะมีการปล้นเงินไปด้วยสังเกตได้จากที่ว่ากระเป๋าเงินของคุณฮิเมโนะเนี่ยว่างเปล่าไปเลยแล้วทีนี้โคนันก็สงสัยนิดนึงนะครับวันเนี้ยสารวัตรเมงุเระเขาก็มาใช่ไหมก็ถามไปว่าสารวัตรครับผมรู้สึกว่าหน้าต่างมันสะอาดเกินไปหรือเปล่าสารวัตรเมงูเระก็น่ารักนะครับบอกโคนันคุงไปว่าเอ้ยห้องน้ำสะอาดมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอแล้วตัวนั้นนะครับทนายคิสกิเขาก็เข้ามาเสริมนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าโจรที่เขามีการพุ่งเข้ามาแล้วก็ทำร้ายคนถึงตายในห้องน้ำนี้เลือดน่าจะกระเด็นติดอะไรบ้างเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ถ้าสันนิษฐานว่าโจรหนีไปทางหน้าต่างปุ๊บเนี่ยหน้าต่างนั้นน่ะก็จะต้องมีรอยเลือดติดบ้างสิคะคุณรองสารวัตรเมงูเระอุ๊ยไม่สิตอนนี้เป็นคุณสารวัตรเมงูเระหรือนี่ซึ่งตัวนี้โคนันก็ตกใจเล็กน้อยว่าอุ๊ยคุณป้าคนนี้ทำไมรู้จักกับสารวัตรเมงูเระด้วยสารวัตรเมงูเระกำลังจะบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เขาคือคุณทนายคิซากิไงเขาเป็นจุดๆๆยังคุยกันไม่เสร็จเลยนะครับก็คุยกันต่อตรงที่ว่าไอ้เบาะแสเมื่อกี้น่าสงสัยจริงๆนะครับว่าคนร้ายที่เขาหนีออกไปทางห้องน้ำเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าเขาหนีออกทางหน้าต่างตามที่สันนิษฐานแต่ว่าเขามาเช็ดรอยเลือดแต่ทีนี้ไอ้การเช็ดรอยเลือดตรงนี้แปลกตรงที่ว่าคือมาปล้นมาฆ่าคนในห้องน้ำตรงนี้แล้วทีนี้ลืมมีดทิ้งไว้ไอ้คนร้ายตรงนี้มันก็ไม่น่าจะมีสติมากพอที่จะมาเช็ดรอยเลือดตรงหน้าต่างนี้นะตรงนี้ก็เป็นเรื่องตลกว่ามีเหตุมีผลนะว่าถ้าเกิดว่าลืมมีดไว้ขนาดนี้แล้วยังอุตส่าห์มีใจจะมาเช็ดเลือดตรงหน้าต่างเนาะแล้วคราวนี้ก็เลยเป็นตัวสันนิษฐานว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายเขาฆ่าคนจากในนี้ล่ะฆ่าจากในห้องน้ำรวมนี้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นไป ก็ได้อยู่นะเพราะว่าไอ้ห้องน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแค่เหยื่อกับคนร้ายปุ๊บนะครับง่ายๆเลยก็คือล็อกประตูเอาไว้และฆ่าคุณฮิเมโนะในห้องน้ำเสร็จแล้วคนร้ายก็ปีนออกมาจากอีกห้องนึงอย่างเงี้ยนะก็น่าจะเป็นไปได้ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้ก็ต้องดูแล้วว่าใครที่เข้าห้องน้ำหลังจากผู้ตายบ้างซึ่งโคนันโชคดีว่าตอนนั้นจำได้นะครับว่าใครเข้าห้องน้ำหลังจากนี้ไปบ้างโดยช่วงที่กำลังจะเช็คไอ้ลำดับการเข้าห้องน้ำนั้นนะครับก็จะมีช่วงที่ว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายเขาสังหารผู้ตายในห้องน้ำนั้นแล้วแล้วเขาจะปีนออกมาปุ๊บไซส์ของผู้ต้องสงสัยที่โคนันกำลังจะบอกเนี่ยมันก็จะสอดคล้องมาว่าถ้าคนคนนั้นสามารถปีนข้ามกำแพงห้องน้ำได้คนคนนั้นก็จะมีสิทธิ์เป็นคนร้ายนะครับตรงนี้ก็มาทดสอบมา test กันทีละคนซิว่าใครเข้าก่อนใครเข้าหลังใครมาที่ร้านกาแฟนี้มีธุระอะไรยังไงบ้างก็จะมีพี่ชายคนนั้นนะครับทราบชื่อกันไปก็คือคุณซูเมรากิแล้วก็จะมีเป็นคุณโทโนยามะมีคุณวากาโอจินะแล้วก็ มีคุณป้าคนนี้นะครับคือคนนั้นจะชี้ตัวคุณคิซากิเนาะก็จะแบบว่าตกใจประหม่าเล็กน้อยนะแต่ทีนี้ก็ได้มา4คนนี้ซึ่งก็ลองไล่กันมาดูว่าใครมาทำอะไรบ้างนะครับคุณซูเมรากิก็มาเขียนวิทยานิพนธ์นะครับแล้วก็คุณโทโนยามะอย่างเงี้ยนะครับก็มาคุยกับ master ซึ่งเขามาเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะแล้วก็จะมีเป็นคุณวากาโอจิเขาบอกว่าเขามีนัดกับเด็กผู้หญิงนะแล้วคุณทนายคิซากิเขาก็บอกว่าเขาก็มีนัดกับคนเหมือนกันก็ว่ากันไปคือธุระตรงนี้มันยังบอกอะไรไม่ได้มากนะครับว่าใครมาทำอะไรเพราะว่ามันเป็นข้ออ้างได้หมดแหละแล้วทีนี้ก็จะหาความเป็นไปได้ต่อไปก็คือ4คนนี้มีใครที่จะปีนกำแพงได้บ้างซึ่งคนที่สามารถปีนกำแพงห้องน้ำนะครับแล้วก็สามารถลอดในช่องว่างระหว่างเพดานนั้นได้พอดีเนี่ยก็จะมีคุณซูเมรากิครับที่รอดออกมาก่อนเนาะซึ่งคุณโทโนยามะตัดทิ้งไปนะร่างใหญ่ขนาดนั้นไม่ไหวและทีนี้คุณวาคาโอจิก็ไม่น่าได้เหมือนกันเนาะซึ่งในความเห็นผมว่าไอ้คุณซูเมรากิกับคุณวาคาโอจิเนี่ยหุ่นไม่น่าต่างกันเยอะเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีความต่างตรงนี้ที่ทำให้คุณวาคาโอจินั้นหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถลอดจากช่องนั้นได้แน่ๆเลยก็คือทนายคิซากิครับคือคุณทนายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาสามารถปีนได้แน่ๆเลยโดยไม่ต้องสาธิตการปีนเลยนะครับซึ่งก็เป็นได้เพราะว่าหุ่นมันออกจะเป๊ะเชะขนาดนี้นะครับแล้วทีนี้คนร้ายก็คงน่าจะเป็น2คนนี้แต่ทำไมแบบรู้สึกแปลกๆนะมันจะมีช่วงที่คนนั้นนึกคาใจเรื่องนึงครับผมตอนที่มีการสอบถามทีละคนนะว่าแต่ละคนมาที่ร้านนี้ทำยังไงและทีนี้เขาต้องการหาเบาะแสเพิ่มเติมเพื่อที่ดูว่าเอ๊ะมันมีจุดบกพร่องตรงไหนมีอะไรที่พอเป็นเบาะแสได้ไหมก็ปรากฏว่าเจอมีดที่ใช้ในการฆาตกรรมนั้นซึ่งมันมีความแปลกอยู่นั่นเองครับตรงบริเวณตรงสันมีดที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณด้ามจับมันดูจะมีช่องว่างอะไรบางอย่างอยู่ด้วยซึ่งตัวเนี้ยโคนันก็เลยนึกภาพปึ๊บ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  น่าจะเป็นแบบนี้สินะคนร้ายน่าจะเป็นคนคนนั้นแต่ว่าตอนนี้เราจะเอาหลักฐานที่ไหนมาใช้ในการเปิดโปงเขาดีว่าเนี่ยนะแล้วเสร็จปุ๊บนะครับผมอยู่ๆโคนันก็โดนคุณป้านั้นดุอีกแล้วครับคุณคิซากิก็มาดุโคนันพอโคนันเห็นแหวนแต่งงานของคุณคิซากิปุ๊บนี่แหละคือหลักฐานที่จะบอกว่าเขาคือคนร้ายซึ่งตอนดูตอนแรกเนี่ยผมจำได้เลยนะว่าไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าพอย้อนไปเหมือนซีนมันพยายามบอกเราว่าก่อนหน้านี้ผู้ต้องสงสัยมี2คนใช่ไหมซึ่งคุณคิซากิก็อยู่ในหมวดผู้ต้องสงสัยแล้วเสร็จปุ๊บพอมีฉากเนี้ยโคนันเห็นแหวนแต่งงานปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยคือหลักฐานที่บอกว่าเขาคือคนร้ายคือประมาณว่าเหมือนมันทำให้เรารู้สึกว่าคุณทนายคิซากินี่แหละคือคนร้ายและทีนี้โคนันเขาก็จะบอกกับสารวัตรว่าสารวัตรครับผมอยากให้เช็คตรงบริเวณขอบประตูห้องน้ำหน่อยผมรู้สึกว่ามันมีรอยเลือดอยู่นะครับและทีนี้สารวัตรเมงกุเระก็หันไปถามฝ่ายพิสูจน์หลักฐานที่แบบ ลองปีนลองขึ้นไปเช็คที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีรอยเลือดจริงๆครับผมแล้วสารวัตรเมงุเระก็ดุลูกน้องไปนะครับว่าทำไมไม่แจ้งฉันล่ะก็ว่าไปนะครับแล้วต้องบอกว่ารอยเลือดตรงเนี้ยโคนันเองก็มีอยู่ที่มือของตัวเองด้วยตรงเนี้ยมันก็เลยปะติดปะต่อมาได้นะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่กำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่าคนที่ข้ามประตูข้ามกำแพงห้องน้ำนี้ไม่ใช่คนร้ายแต่เป็นศพครับผมซึ่งตัวนี้ก็ดูได้จากตรงบริเวณเลือดเปื้อนที่ด้ามมีดนะครับที่มันดูเหมือนจะมีอะไรรัดๆอยู่หรือเปล่าซึ่งตัวนี้คาดการณ์ได้ว่าคนร้ายฆ่าคุณฮิเมโนะในห้องน้ำนี้เสร็จปุ๊บก็โยนศพข้ามห้องน้ำไปแล้วทีนี้ศพนั้นน่ะยังมีมีดติดอยู่คนร้ายก็ดึงมีดชึกออกมานะครับพอดึงมีดตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาเชือกที่มัดมีดตรงนั้นออกมาด้วยแล้วทีนี้ก็เลยทิ้งมีดไว้ในที่เกิดเหตุให้มันดูเหมือนกับว่ามีคนร้ายเข้ามาฆ่าคนในห้องน้ำนี้แล้วก็หนีไปทางหน้าต่างนั่นเองครับแต่ก็ดูจากสภาพศพเมื่อกี้แล้วก็พอบอกได้อยู่นะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยสาเหตุการตายมันก็คือการโดนรัดคอซึ่งใดๆก็ตามแล้วทุกเหตุเกิดขึ้นในห้องน้ำนี้แล้วคนร้ายก็จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากคุณโทโนยามะนั่นเองครับซึ่งคุณโทโนยามะนะครับผมก็น่าจะเป็นชายร่างใหญ่ที่มีกำลังมากพอแน่ๆในการที่จะแบกศพข้ามกำแพงขึ้นไปโดยง่ายแบบนั้นนะครับแล้วประโยคคลาสสิกมาครับผมคุณโทโนยามะเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่มีหลักฐานนะจะมาหาว่าผมเป็นคนร้ายได้อย่างไรโอ้โหสารวัตรเมงูเระก็ถึงขั้นนี้แล้วหันไปหาทนายคิสกิเลยว่าของที่เป็นหลักฐานมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณคิสกิครับทนายคิสกิเขาก็บอกว่าไม่มีหลักฐานอ่ะเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นคดีที่มีการวางแผนมาอย่างดีแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานแบบนี้ถ้าฉันว่าความให้กับเขาแล้วก็เขาก็จะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปในทันทีเลยค่ะซึ่งบอกอย่างนี้ไปนะครับสารวัตรเมงูเระแบบ feel สิ้นหวังมากนะครับแล้วทีนี้คนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยผมว่าพี่ชายคนนี้เขาไม่ใช่คนร้ายหรอกครับเพราะว่าพี่ชายคนนี้นะเขามาหา master ไงเขาจะมาฆ่าคนทำไมและเขามาหา master เนี่ยเพราะว่าเขาคุยเรื่องของการเล่นรักบี้แล้วก็นิ้วซ้นแล้วคุณโทโนยามะก็จะบอกไปเลยว่าใช่ผมมาหา master เพื่อจะคุยว่านิ้วซ้นจนใส่แหวนแต่งงานไม่ได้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 ซึ่งอีจังหวะจะบอกว่าใส่แหวนแต่งงานนะครับผมผ้าพันแผลที่มีการใส่ไอ้ตรงนิ้วนางดั้งเดิมเนาะที่บอกว่าใส่แหวนแต่งงานไม่ได้เนี่ยนะครับไอ้ผ้าตรงเนี้ยที่น่าจะใช้เป็นเชือกได้ใช่ไหมมันไปอยู่นิ้วกลางครับผมแล้วทีนี้พอไปอยู่นิ้วกลางก็เป็นยังไงล่ะครับผมก็หมายความว่านึกย้อนไปอย่างนี้ว่าไอ้เชือกที่ใช้ในการพันมีดและก็ทำให้ดูเหมือนเป็นการถูกแทงตายในห้องน้ำนั่นนะครับมันจะต้องมีเลือดติดอยู่แน่นอนนะครับแล้วไอ้ผ้าพันแผลที่ใช้แทนเชือกนั้นแล้วมาอยู่ที่นิ้วกลางของพี่ชายคนนี้มันจะต้องมีเลือดของผู้ตายติดอยู่เป็นแน่แท้ทนายคิสกิเขาก็เลยพูดจากึ่งให้กำลังใจไปนิดนึงนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเป็นคนร้ายที่แบบว่าเซ่อซ่าเหลือเกินนะถ้าเกิดว่ามีหลักฐานติดอยู่กับตัวแบบนี้แล้วก็ต่อให้ฉันว่าความให้ยังไงก็คงไม่รอดละค่ะซึ่งตรงนี้นะครับคุณโทโนยามะก็เลยแบบว่าฉุนเฉียวขึ้นมานะครับผมจะวิ่งหนีซึ่งจังหวะวิ่งหนีนั่นนะครับก็ไปเข้ามือทนายคิสกิพอดีหลังจากนั้นทนายคิสกิก็ใช้ท่าทุ่มข้ามหลังนะครับผมฟาดพัวลงมาคุณโทโนยามะก็หมดสภาพแล้วก็ถูกจับไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้โคนันเห็นท่าทุ่มข้ามหลังแล้วก็สงสัยนะว่าเอ๊ะมันเป็นท่าที่เราเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหน้านี้นะอ่ะแต่ใดๆก็ตามแล้วคดีตรงนี้จบไปนะครับเพราะมีการเฉลยเรื่องราวให้เล็กน้อยนะครับว่าคุณโทโนยามะเนี่ยแกมีภรรยาอยู่แล้วและทีนี้คุณฮิเมโนะเนี่ยเขาเป็นชู้รักแล้วก็มาตามตื้อว่าเฮ้ยฉันน่ะจะแต่งงานกับคุณนู่นนี่นะครับแล้วคุณโทโนยามะเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากให้เรื่องถึงภรรยา เขาก็เลยต้องการฆ่าปิดปากคุณฮิเมโนะไปนั่นเองครับโอ้โหบอกได้เลยว่า story ตรงนี้ก็ดราม่านะครับแต่ว่าไม่ได้มีการขยี้ระหว่างเนื้อเรื่องเพราะตัวนี้มันก็ไม่ใช่คดีที่แบบว่าโคนันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงนะครับแต่ว่ามาเฉลยเรื่องราวตอนท้ายว่าเหตุจูงใจคืออะไรก็เท่านั้นครับแล้วพอคดีถูกปิดลงนะครับผมก็โคนันก็ยังคิดในใจว่าไอ้หนุ่มผมยาวคนนั้นมันไม่ใช่คนร้ายถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการกับมันแล้ว แต่เราจะไม่ทำอะไรมันเลยเราจะฟ้องพี่รันซะซึ่งรันก็มาแล้วทีนี้โคนันที่อยู่กับรันตอนนั้นนะครับก็หันไปหาคุณวาคาโอจินะบอกว่าเนี่ยพี่ชายครับที่บอกว่าผู้หญิงถ้าเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รอดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงล่ะครับซึ่งพูดอย่างนี้ไปนะครับผมแล้วทีนี้พี่ชายก็จึงใจแป้วนิดนึงซึ่งตรงนี้มันเป็นประโยคที่เขาพูดแล้วมันเป็นประโยคที่ไม่ใช่ประโยคที่ดีเลยนะพูดอย่างนี้ไปปุ๊บนะกะว่าให้เสียเครดิตต่อหน้ารันไปเลยนะครับรันก็เลยหันไปหาผู้ชายคนนั้นแล้วก็ถามว่าผู้ชายคนนี้ใครเหรอนะครับสรุปว่าไม่รู้จักกันแล้วปรากฏก็เฉลยมาเลยนะครับว่าคนที่ไปเจอที่สถานีโทรทัศน์คนนั้นเด็กผู้หญิงม.ปลายนั่นคือโซโนโกะครับผมไม่ใช่รันนะครับแล้วโซโนโกะที่ผ่านมาได้ยินพอดีเนาะก็ตบหน้าผู้ชายคนนั้นไปนะครับบอกว่ากะมาหลอกฉันเหรออย่างนี้นะก็จบเรื่องราวของโซโนโกะแล้วก็คุณวาคาโอจิไปเอ้าแล้วสรุปว่ารันเขานัดใครกันแน่วะเนี่ยนะแล้วพออยู่ๆนะครับก็ได้มีเสียงออกมาว่ารันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าใส่กระโปรงสั้นๆแบบนี้เดี๋ยวพอลมพัดแล้วมันเย็นท้องนะอะไรเงี้ยนะครับพอบอกอย่างนี้เสร็จปุ๊บหันไปเอ้าเป็นคุณทนายคนเมื่อกี้และรันก็พูดประโยคที่ทำให้โคนันถึงกระช็อกโลกขึ้นมานะครับบอกว่าโอ้ยคุณแม่หนูโตแล้วนะคุณแม่ยังจะมาบ่นเรื่องนี้อีกเหรอเนี่ยนะครับแล้วโคนันก็อึ้งไปเลยว่าเอ้านี่คุณแม่เหรอเนี่ยนะ <laughs> ก็สรุปว่าเป็นคุณทนายคิสกินะครับซึ่งคุณทนายคิสกิก็คือคุณคิสกิเอริแม่แท้ๆของรันนั่นเองครับซึ่งตกใจกันพอหอมปากหอมคอนะครับก็เดินคุยกันต่อนะซึ่งอันนี้ก็จะมี story ที่บอกอยู่นะครับว่าเนี่ยคุณแม่ของรันเขาออกจากบ้านไป10 ปีแล้วซึ่งลักษณะเนี้ยใช้คำว่าแยกกันอยู่นะยังไม่ได้หย่ากันแต่อย่างใดครับซึ่งทนายคิสกิเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยผู้ชายงี่เง่าหยาบคายเจ้าชู้แบบนั้นแม่ไม่มีทางกลับไปหาเขาเด็ดขาดก็บอกไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเรื่องแหวนแต่งงานที่แม่ยังใส่อยู่ที่โคนันเขาเห็นเมื่อกี้แล้วก็เป็นตัว key ในการไขคดีได้ซะด้วยนะคือแหวนแต่งงานนะบอกว่าเนี่ยก็แยกกันอยู่แล้วยังไม่ได้หย่าด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการใส่แหวนแต่งงานตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้แม่เนี่ยนะสลัดหลุดจากพวกผู้ชายได้บอกว่าเนี่ยแม่มีสามีแล้วแล้วพอพูดย้อนไปย้อนมาแม้ว่าโมริโคโกโร่เขาจะเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหนขนาดไหนก็ตามก็ยังมี2สิ่งที่ทนายคิสกิได้มาจากคุณพ่อของรันนั่นก็คือลูกสาวที่น่ารักอย่างรันแล้วก็ท่าทุ่มข้ามหลังที่ใช้จัดการคนร้ายไปเมื่อกี้นะครับเพราะจริงๆแล้วไอ้ท่าทุ่มข้ามหลังตรงเนี้ยมันเป็นท่าเดียวกับที่โมริโคโกโร่ใช้จัดการกับนาคามิจิเพื่อนรักของเขาตอนคดีฆาตกรรมสมาคมศิษย์เก่าโคโกโร่ตอนนั้นแหละครับแล้วทีนี้รันขอถามเรื่องนึงเลยว่าเอาถ้าดูแล้วจะไม่ชอบคุณพ่อขนาดนี้ทำไมถึงแต่งงานกันนั่นเป็นเพราะว่าก็รู้จักกันมาแต่เด็กนะครับซึ่งพอบอกว่าเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กกันแล้วก็แต่งงานกันตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ไปคล้ายกับของชินิจิกับรันนั่นแหละเนาะและทีนี้นะครับอยู่ๆก็จะมีซีนที่ว่าคุณโมริโกโกโร่เขาได้ออกทีวีเนาะซึ่งก็เป็นการออกทีวีในช่วงก่อนหน้านี้แหละครับที่เขาไปที่สถานีโทรทัศน์นิชิอุริแล้วก็มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วเขาก็ไขคดีตรงนั้นนะครับซึ่งระหว่างออกรายการถ้าใครจำได้นะครับ episode ก่อนหน้านี้เลยเนาะเขาจะมีช็อตที่ว่าโทรหามาม่าซังร้านเหล้าของเขาร้านประจำของเขาอย่างนี้เนาะแล้วก็บอกว่าโอ้ยเมียตอนนี้แยกกันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วผมไปกินเหล้าไปดื่มได้ตามสบายเลยจ้าแล้วตอนนั้นทนายคิสกิเขาก็ดูอยู่พอดีนะครับแล้วก็พูดกับรันเลยว่าแม่น่ะคงจะกลับไปอยู่กับพ่อไม่ได้แล้วจริงๆสินะเนี่ยนะ นะครับก็พูดสไตล์ตัดพ้อไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายเนาะดูแล้วน่าจะชินกับนิสัยของลุงโมริอยู่แล้วพร้อมกับทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ให้กับลูกสาวสุดที่รักตรงนี้นะบอกว่าเนี่ยยังไงก็ตามลูกก็ต้องระวังไอ้เจ้าหนูที่เป็นนักสืบที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กของรันดีๆนะลูกนะซึ่งโคนันที่ยืนฟังอยู่ข้างๆก็ขนลุกเลยนะครับ ตาลุงนี่ทำงามหน้าจริงๆนะเพราะฉะนั้นความตั้งใจของโคนันที่ฟังประโยคนี้จากทนายคิสกิแล้วก็คงต้องปฏิญาณตัวแล้วแหละว่าจะไม่ทำตัวแบบคุณลุงนะ <laughs> นะครับซึ่งตัวนี้ก็หมดไปนะครับผมสำหรับเรื่องราวของคดีฆาตกรรมในร้านกาแฟที่เกิดขึ้นซึ่งก็เป็น episode ที่ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแต่ช็อตที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆของตอนนี้เลยก็คือช่วงตอนต้นนะครับที่ว่ารันบอกว่าจะไปเดทกับชินิจิแล้วทีนี้โคนันก็บอกว่าเอ้ยดูรันเนี่ยดีใจขนาดนั้นเลยเนาะแหมได้เดทกับเราแบบนี้นะเฮ้ยแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ยครับช็อตเนี้ยยังไงผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีว่ะมันเป็นซีนแบบว่าซิทคอมมากๆแล้วท่านผู้ชมแล้วครับผมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกยังไงคิดเห็นอะไรยังไงกับคดีนี้มีอะไรอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากแชร์กันก็มาบอกหมูเก่งด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ